มา พาเลาะเดินป่าชายเลนเลยน้องนี่มีสะพานไม้ไผ่ น้ำป้อมประจูนนะครับ เดินดูธรรมชาติมาดูครับ โอ้ เดินดูธรรมชาตินะครับ อุ้ยปลาตีนปลาตีน
โอ้ตัวเบอเริ่มเลย
โอ้ดูครับสะพานไม้ไผ่ เดินดูธรรมชาตินะครับ ใครอยากสัมผัสธรรมชาติล้วนๆนะครับ เดินไม่ดีมีร่วง นี่ครับสะพานโอ้ <laughs> เข้าท่าครับสำรวจป่า <laughs> ดูดูดูเออ สัมผัสธรรมชาติจริง ๆ ครับ ออกไปทะลุไหนเนาะนี่ เขาทำไว้ทำไมครับ น่าจะทำไว้ให้คนเดิน เดินเล่น สัมผัสแบบธรรมชาติจริง ๆ ครับ นี่ครับ ดู ป่า โอ้ เสียงนกร้อง เดินทะลุไหนครับ มีทางออกไหม จะมีทางออกไหม ตามไปดูครับ ตามไป มีเปล่า มีไหม ออกได้ไหม ออกได้ไหม <laughs> อุ้ย โอ้ ออกตรงไหน ไม่มีที่ออกครับ สุดตรงนี้จริง ๆ ด้วย
อ๋อสุด
สุดแล้วครับ ให้ดูเดินดูธรรมชาติ เออ สุดแค่นี้แล้วมั้ง หรือว่าทำยังไม่เสร็จ
อาจจะใช่ ต้นไม้ตาย
ดูครับ ธรรมชาติจริง ๆ ครับ ตามเกาะป่าชายเลน ใครอยากมาสัมผัสธรรมชาติ นี่นะครับ เดินไม่ดีมีร่วงนะครับ โอ้เสียงนกร้อง น่าจะเป็นนกกระปูดตาแดง ทำเสร็จหรือยังครับ น่าจะทำไม่เสร็จนะครับ โอ้ เสร็จแล้วครับ มาถึงตรงนี้ โอ้ นี่นะครับ ธรรมชาติสัมผัสธรรมชาติ ป่าโกงกาง โอ้ สวยงามมากครับ ป่ะเดินกลับแล้วครับ น่ากลัว กลัวตก <laughs> เดินกลับครับ ดีไม่ดีล่วงได้นะครับ ไป อุ้ย เดินกลับครับเสียว ไปเดินกลับนะที่นี้ กลัวตกนะครับ สัมผัสธรรมชาติ ของป่าไซเลนบ้างครับเนี่ย เออ เดินเข้าไปลึกๆใครอยากสัมผัส ธรรมชาติ เดินดูป่าชายเลน โอ้เสียงนกร้อง เสียงนกร้องหรือเสียงนกหวีดครับ น่าจะเสียงนกหวีดทหารเปล่า มีนกมี อะไรเยอะนะครับ ตรงนี้ โอ้ยน่ากลัว เดี๋ยวร่วง นี่ครับ เดินไปครับ เสียว เดินไม่ดีมีร่วงนะครับ ตกลงเนี่ยเจ๊งเลย สัมผัสแหล่งธรรมชาติ ดู ชมวิวครับ ทำให้ไผ่สอดเข้ากัน ทำเป็นสะพาน 5 ท่อนนะครับ ต่อเข้าไป ดู อู้ สวยงามครับ แสงพระอาทิตย์ มาเดินเล่นดูบรรยากาศยามเย็น อากาศดีมากครับ ตามไปครับ เดี๋ยวร่วงเดี๋ยวร่วง โอ้ถ้าทำดีๆเนี่ยเป็นแหล่งท่องเที่ยวได้เลยนะครับเนี่ย เอางบมาทำเป็นสะพานสักหน่อยนะ ทำเป็นสะพานปูนนะ ดีเลยนะครับ เที่ยวชมบรรยากาศป่าโกงกาง นะ ดูครับไปดูโครงการ เขาเขียนว่ายังไงครับ โครงการเขียนว่ายังไงไปอ่านดูนะครับ โอ้บรรยากาศ รอดแล้วครับออกมาได้แล้ว